สวัสดีค่ะ ยามจากบริษัท High Rise Property พัทยา วันนี้จะพาทุกคนมาชมโครงการบ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่าในเมืองพัทยา กับโครงการ Highland Park Pool Villa พัทยา จาก Habitat Group บ้านในโครงการนี้มาพร้อมกับสระว่ายน้ำทุกหลังนะคะ มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมดถึง หก แบบด้วยกัน เริ่มตั้งแต่บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน ไปจนถึง หก ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมบ้านตัวอย่างกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ หลังนี้เรียกว่าคาเซียนะคะ ขนาดเริ่มต้นที่ หกสิบสอง ตารางวา สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ตัวสระรอบนอกนะคะ จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มความเป็น private เวลาเราเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนแบบ Master Room นะคะ โครงการจะให้เตียงเป็นแบบ King Size พื้นที่โดยรอบเตียงสามารถเดินได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ อีกทั้งยังมีระเบียงส่วนตัวอีกด้วยนะคะ สามารถเดินออกไปนอกระเบียงชมสระว่ายน้ำได้ แล้วก็ชมพื้นที่ส่วนกลางได้เลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่หน้าห้องน้ำนะคะ จะสังเกตว่ามีพื้นที่เหลือเยอะมาก ดังนั้นสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ จะมีทั้งตู้เสื้อผ้า ตู้โต๊ะแต่งหน้าของท่านสุภาพสตรีโต๊ะทำงาน หรือว่าเป็นโต๊ะอ่านหนังสือก็ได้ รวมถึงตรงนี้สามารถ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้าได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะสำหรับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุได้เลย สังเกตว่าพื้นมีความเรียบสม่ำเสมอไม่ลื่นมากนะคะ ตู้เสื้อผ้าสามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ รวมถึงกระเป๋าเดินทางหรือว่าของเล่นเด็กนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ จะมีห้องแห้งและห้องเปียก โดยมีกระจกใสนะคะ คั่นไว้ตรงกลางค่ะ วันนี้เราก็ได้ชมห้องตัวอย่าง Type Cassia กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการชมห้อง Type อื่นๆ สามารถกด subscribe ด้านล่างนี้ หรือว่ากดไลค์ที่เพจ Facebook High Rise Real Estate and Construction หรือว่าทักหาเราที่ ไลน์ Official นะคะ มี at sign ด้านหน้าตามด้วย High Rise ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ